ไม่ใช่คิวของผมที่จะขึ้นมา พูดจาปราศัยกับพี่น้องในตอนนี้ แต่ผมมีเรื่องด่วน ผมมีเรื่องด่วน ผมมีเรื่องจำเป็น ที่จะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องทั้งหลาย และจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องผู้ที่มาร่วมชุมนุมอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องที่อยู่แถวแถวบริเวณสี่แยกคอกวัว หวังว่าคงจะได้ยินเสียงผมนะครับ คือเรื่องที่ผมจะกราบขอความกรุณาขอความร่วมมือจากพี่น้องก็คือว่า มีพี่น้องเรา ไม่พอใจ ที่ทีวีช่องต่างๆรายงานข่าวการต่อสู้ของพวกเราอย่างไม่เป็นธรรมพี่น้องเราไม่พอใจ ผมต้องเรียนกับพี่น้อง ผมเองก็ไม่พอใจ แต่พี่น้องที่รักทั้งหลาย เราได้ตกลงกันแต่แรกแล้ว ว่าการต่อสู้ของเราครั้งนี้ เราจะสู้แบบคนดีพลเมืองดีเพราะฉะนั้นต้องยึดหลักการนี้ ผมจึงต้องขอความกรุณา ขอความร่วมมือ จากพี่น้องทั้งหลาย เก็บความไม่พอใจเอาไว้ก่อน พรุ่งนี้เราค่อยเดินไปเยี่ยมเขาที่สถานี วันนี้ ให้โอกาสเขาอีกครั้ง ให้เขาได้ทำหน้าที่ของเขา อย่าไล่พวกเขาออกไป ผมขอแค่นี้พี่น้องให้ได้ไหมครับ เมื่อกี้ไล่รถถ่ายทอดสดช่องสามไปคันหนึ่งแล้ว ผมขึ้นมาไม่ทัน แต่ว่านี่กำลังจะไล่ช่องเจ็ดอีกผมขอบิณฑบาตแล้วกันนะครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องที่ล้อมรถ ถ่ายทอดสดของช่องเจ็ดอยู่ กรุณา รับคำขอร้องของผม และปล่อยให้เขาทำงานต่อไปคืนนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปคุยกับเขาครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ